สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเช็คไทม์ไลน์ ของเรานะครับ หรือว่า เราจะเช็คไทม์ไลน์ของคนที่เรารักหรือว่า เช็คไทม์ไลน์ของ ลูกๆหลานเรานะครับ ว่าไปไหนมาบ้างนะครับ อันนี้ก็เช็ค พอเป็นข้อมูลนะครับ อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะ ตรงนะครับสำหรับสถานที่ใหญ่ๆที่เราไปกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าวันสิบวันมาแล้วเราจำไม่ได้ว่าเราไปไหนมาบ้าง แล้วก็กดไปดูข้อมูลย้อนหลังได้นะครับ แบบง่ายๆในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เราไปดูกันเลย ครับขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปที่ Google Map ของเรานะครับ หรือว่า จี พี เอส ที่เขาเรียกกันนะครับเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมา เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเช็ค ไทม์ไลน์นะครับ ว่า เราไปไหนมาบ้าง หรือว่าโทรศัพท์คนอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วก็ กดขึ้นมาแบบนี้แล้ว เราอยากจะเช็คไทม์ไลน์ของเขานะครับ ไปตรงที่ ขวามือด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตามาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปตรงนี้เลยครับ ไทม์ไลน์ของคุณนะครับ แตะเข้าไปนะครับ เขาก็จะขึ้นมา ให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ว่ามีทั้งข้อความนะครับ ว่าเราไปที่ไหนมาบ้างนะครับ วันนี้นะครับ อ่าแต่เราจะให้ดีจะให้ดู เป็นแผนที่ที่เราไปมาเลยก็ได้นะครับ ลูบลงไปอย่างนี้ แล้วก็ขยายดูหรือว่าจะย่อมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ว่าเราไปไหนมาบ้างมาบ้างนะครับ ก็ตามไปขยายได้เลยนะครับ ว่า จุดลึกๆลงไปนะครับ เจาะลงไปอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ นี่ก็ไปที่ อ่าวันนี้ก็ไปที่ เอ็ม บี เค Center นะครับ ส่วน วันอื่นๆนะครับ จะเช็คย้อนหลังนะครับ เราก็ต้องไปกดตรงที่ กดตรงคำว่า วันนี้ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมา อันนี้เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะไปดูวันที่ เอาวันจันทร์วันที่ ยี่สิบสี่ ดีกว่านะครับ ลองดูนะครับ ทดสอบดู ว่าจะขึ้นมาไหมนะครับ อ่าเขาก็จะ มีบ้านเลขที่มีอะไรขึ้นมาให้ดูอย่างนี้นะครับ แต่เราจะไปดู สถานที่จริงแล้วก็ขยายขึ้นมา แบบนี้นะครับ ว่าเริ่มจากตรงไหนไปตรงไหนมาบ้างนะครับ นี้ผมก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับว่า วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ไปไหนมาบ้างอย่างนี้นะครับ ข้อมูลก็ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือทุกอย่างก็อย่างว่า ไทม์ไลน์แบบนี้ก็ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ ก็เหมือนที่เขา จี พี เอส พาไปหลงที่เขาบอกนั่นนะครับ อ่า ที่เขาว่าสิริ บอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนั้นก็ต้องมีบ้างนะครับ คือก็ จะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะแบบไปด้วยกันเลย อย่างนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ อาจจะมีผิดบ้างนะครับ แต่ถูกเป็นส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไปไหนมาบ้างนะครับ ครับ อันนี้ก็คือเป็นการ เช็คไทม์ไลน์ ของเรานะครับ หรือว่าคนที่ เรารู้จักอาจจะแอบไปดู ของแฟนหรือว่าของสามี ก็ จะได้รู้นะครับว่าเขาไปไหนมาบ้างนะครับ อ่า ส่วน เจ้าของ โทรศัพท์นะครับ ถ้าสมมุติว่า ไม่อยากจะให้ใครรู้เราก็เข้าไปแก้ไขได้นะครับ เขาก็จะมีให้แก้ไขนะครับว่า คุณเคยมาที่นี่ไหม เขาก็จะถามอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตรงไปแก้ไขตรงนี้นะครับ เราก็จะแก้ไขว่า อาจจะ ซอยใกล้เคียงหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็เข้าไปแก้ไขตรงจุดนี้ได้นะครับ ครับ ก็คิดว่าเช็คง่ายนิดเดียวนะครับ ขอบคุณครับ
ครับไปดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ทำไม่ยากนะครับ ง่ายนิดเดียว กดไม่กี่คลิกเลยนะครับ เอาไปดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับ สิ่งดีๆที่นำมาเสนอนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ให้การรับชม ฝากกด ซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ